สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่เห็นที่อสูรเทวานะอะไรที่อยู่ในตัวในกายนะครูบาอาจารย์ต่างๆที่อยู่ในตัวในกายนะขอให้เปิดนะครูบาอะไรยัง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 ลงมาลงมาครูบาอะไรยัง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 ลงมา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 ถ่ายได้ลงมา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 ครูบาอะไรยัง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 ลงมาลงมาลงครูบาอะไรยังครูบาอะไรยังครูบาอะไรยังลงมาลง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 มาลงมาแล้วลงมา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 ล่างอย่าฝืนลงมาลงมาลงมาให้สุดนะลงมาครูบาอะไรยัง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 ครูบายังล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 งครูบาอะไรยังครูบาอะไรยังลงมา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 ครูบาอะไรยัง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 เปิดลำโพงไงครูบาอะไรยังครูบาอะไรยังครูบาอะไรยังไอ้มี่เปิดลำโพงหน่อยครูบาอะไรยังครูบาอะไรยังระเบิดเพื่อนครูบาอะไรยัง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 ลงมาลงมาครูบาอะไรยัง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 เอาลงมาลงมาให้สุดนะลงมาให้เต็มนะลงมาลงมาเปิดนะเปิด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 นะให้ไล่คุณใส่มันนำที่อยู่ในตัวในกายให้ออกไปครูบาอะไรยัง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 เอาลงมาให้สุดนะลงมาเลยครูบาอะไรยัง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 เอาลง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 มาลงมา ลงมาบอกกล่าวกันลงมาบอกกล่าวกันเลยมาลงลงลงมาลงมา ลงมาบอกกล่าวกันลงมาเอา เอาเป็นร่างทรงองค์ใดลงมาให้สุดนะเอาเอาเอาบอกกล่าวกันมานะเป็นองค์ใดที่อยู่ในตัวอยู่ในกายที่ปกปักรักษาอยู่นะมาคุยกันนะทำอะไรไม่ถูกไม่ควรอะไรต่างๆนะเออเอาเอาเออลงมาลงมาลงมาลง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 ให้สุดลงให้เต็มเลยนะเออว่ามีคงค้างมีเหลือมีอะไรอยู่หรือเปล่านะ เออเอา ลงให้สุด ให้สุดๆเลยเอาไหนลงแล้วเปิดให้แล้วเอา เออเอาเปิดแล้วเออเอา เปิดปากนะเอา เอาลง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 กูบารายังกูบารากูบารายัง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 เอาเอาเต็มเต็ม อะไรเนี่ยผีตระกูลผีเชื้อตระกูลหรืออะไรเนี่ยที่อยู่ในร่างเขาเนี่ยไหนมาบอกกล่าวกันมีอะไรที่ต้องบอกต้องอะไรไหมต้องทำฮะ ว่าไหม เอาอะไรหรือเปล่าบุหรี่ไหมเหล้าไหมสุราไหม สุรา บุหรี่หมากพลู รับอะไร เอาไหมครูบานุพันธ์ขอขมามีหมากพลูนะ ครูบาอะไรครูบาอะไรยัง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 ครูบาอะไรเป็นอะไรถ้ามีมาที่ที่ลงมามาบอกมากล่าวนะมาพูดกับร่างเขา ให้ทำปฏิบัติอย่างไรคุณไสยมนต์ดำที่อยู่ในตัวไล่ออกมาแล้วใช่ไหม ฮะ ว่าไง ฮะ ดูสายไหนวะเนี่ยกูไม่รู้เหมือนกันเว้ยไม่คุยกับกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮะว่าไง เอา ว่าไงผมไม่ชอบ มันใช่สายนี้เหมือนใช่นะ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเนาะ ถ้าภาคอีสานเขาก็จะสายนี้เยอะนะ เอา ลงไม้เต็มๆเลยลงมาลงไม้เต็มๆเลยนะเอาเอา เปิดได้แล้วอยากเปิดก็เปิดให้เอา
สาธุสาธุขอบูชา สาธุพวงมาลาทรงที่ควรไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวายพระพรชัยขอพระองค์ประทาน โรคาราคีที่แรงงานอันตรพานอันตรการให้สับสน พระเดชคุณขจัดโรคภัยไป สุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
อันนี้ไม่เคยลงไม่เคยไม่เคยเปิดมาก่อนเหรอ เอาลงมาลงมา เอาเปิดแล้วเด้อไอ้หนูนี่อยากจะเปิดก็เปิดแล้วแล้วก็ไปบอกเขาแล้วกันนะเปิดให้แล้วนะเออ
องค์ไหนนะคะ
เอาเชื่อองค์ไหนก็นี่แหละพญานาคสายอีสานเนาะ
อ๋อค่ะ
องค์ไหนแต่เขาแค่องค์กูละองค์ชาติอย่างเดียวแหละ แต่องค์คนอื่นกูไม่รู้หรอกกูรู้องค์กูอย่างเดียวคือองค์ชาติโอเคนะเสริมดวง โอเค องค์ไม่เป็นไม่ไม่หยาบคำนี้ไม่หยาบองค์พญาไม่หยาบนะ
แล้วถือยังไงนะถือยังไง
คือพญานาคส่วนใหญ่อะเขาจะถือศีลอยู่แล้วชอบจำศีล
อ๋อ
อ่าไปหาไปหารูปปั้นพญานาคมาสักรูปก็ได้เล็กๆเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
แล้วก็เอาพวกผลไม้รากไม้ส่วนใหญ่ใช้ผลไม้อย่าใช้เนื้อสัตว์นะ เออหมากพลู
ค่ะ
นะผลไม้รากไม้ น้ำชาอะไรพวกนี้นะ ลองดูแล้วบูชาแล้วจะดีเองจะได้ผัว เองอยากได้ผัวนี่ใช่ปะล่ะ เพราะผัวเก่าเขาเลยเขาเขาเลิกแล้วนะที่เป็นฝรั่งอ่ะเองอยากได้ผัวประเทศไหนเยอรมันเหรอ
ประเทศไหนก็ได้
พม่าใช่ไหม
ขอเป็นฝรั่ง
อ่าเหี่ยวเป็นฝรั่ง
พม่าก็ได้ขอให้รวย
อ๋อได้ขออะไรก็ได้ถ้ารวยแล้วกันคนไทยนี่ไม่เอาแล้วใช่ไหม
คนไทยก็
คนไทยก็ ก็อะไร
สุดสุดท้ายแล้วกัน
โอ้โหคนไทยสุดท้ายเลยตายแล้ว อ่าได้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 เดี๋ยวจัดให้นะ แล้วแล้วพ่อเขาส่งเสียไหมแต่ละเดือนให้ลูก
ก็ให้อยู่ค่ะจะให้ไม่เยอะ
ให้เดือนเท่าไหร่ไม่เยอะ
หมื่นกว่าบาทค่ะ
อ๋อก็ยังดียังรับผิดชอบอยู่เหมือนกับบาท <coughs> ก็ได้ค่าเราเรียนค่าอะไรเนาะ เอาเราจดทะเบียนเขาเหรอ
จดแต่ไม่ได้อะไรค่ะ
จดแต่ไม่ได้อะไรเลยโอ้ตายแล้วมึงหลอกให้กูจดทะเบียน มีลูกไม่เจ็บเปล่าๆด้วยมีลูก
ใช่
ออกมานะขอให้ดีนะเดี๋ยวก็ไปหาเขาบอกเปิดแล้วนะไอ้บอกที่ห้องนู้นนะขอให้มีชีวิตที่ดีมีเงิน ลึกๆมีความสุขโอเค ไปห้องพญานาคแล้ว คนจังหวัดอะไรนะอุบล
อุบล
อุบลราชธานี โซนลำน้ำโขง อำเภออะไรอุบล
บนทะเลค่ะ
กับบุญทลิกเลยไหม
ไม่ไปทำงานที่พัทยา
อ๋อพัทยาเนี่ย
ค่ะ
มุ่งสู่พัทยาแล้ว
เอาลูกกลับบ้านแล้ว
เอาลูกกับอุบลมาแล้ว
ก็ไปทำงานได้แล้ว
จ้าดีแล้ว ทำงานนะจากทำงานไม่ได้ทำงานได้เอาให้ดีถ้าได้ผัวแล้วก็พามาหาผม
ค่ะ
โอเคไหมครับ
ค่ะ
ต้องพูดเพราะๆหน่อย
โอเคค่ะ
ไม่ได้ครับเพราะไลฟ์ TikTok เราต้องพูดเพราะๆครับ นะเอามาแบมือไอ้หนู มีชีวิตใหม่อะนะองค์ลงแล้วปกปักรักษานะ
ค่ะ
เออแล้วก็ไปห้องพญานาคไปบอกกล่าวบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในห้องนะเราไปนั่งคุยบอกผมเปิดให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขามาลงแล้วนะทีนี้เออพูดผีปีศาจหมดแล้ว
ค่ะ
เออหลังจากนี้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นให้มีคนดีๆเข้ามา สายนี้เยอะพญานาคคนบูชากันทั่วประเทศเลย
สาธุค่ะ
เยอะมาก สายนี้บูชาดีนี่รวยนะ แล้วก็โชคลาภนี่ดี แต่ส่วนใหญ่นี่ติดกรรมเรื่องคู่ครองนะแปลกมากเลย ไม่ค่อยมีคู่อะไร
เขาไม่อยากให้มีคู่หรือเปล่าคะ
อาจจะผิดกฎกันเยอะนะที่เมืองบาดาลไม่มั่นใจเหมือนกันว่า ผิดจำเรื่องความรักตลอดหรือไม่ก็ ส่วนใหญ่พญานาคเวลามาเกิดเนี่ยมักจะมีคู่ตามมาด้วยหวง เหมือนงูหวงไข่มันนะ ตายแบบนั้นนะแปลกมาก แล้วเรียกเกิดคู่เวลามาปั๊บสมมติเกิดมาเป็นผู้หญิง แต่ชาติที่แล้วเป็นผู้ชายแล้วเมียก็ตามมาคุมเงี้ยมาหาเมียจากไหน ก็มีแต่แอบ ไปดีนะ
สาธุค่ะ
จ้า เอาหน้ามาแล้วไปดูห้องพญานาคไปขอพรห้องพญานาคอีกทีนะ ไปจะได้กลับอุบลได้แล้วหายแล้วหายแล้วโอเคนี่สบายใจแล้วองค์มาลงแล้วนี่ของเราอันนี้แปะปูโอเคไม่ใช่ว่าหายแล้วหายเลยนะอีฮะ